สวัสดีค่ะนะซาร่าเยอรมันนะคะ วันนี้ซาร่าจะพาไปเก็บกูดเบอร์รี่ หรือเรียกอีกทีหนึ่งก็คือ ที่นี่เขาเรียกมะยมฝรั่งนะคะมันจะออกรสชาตินะคะ เหมือนมะยมเลยแล้วมันจะกรอบกว่ามะยมของบ้านเราจะนุ่มนะคะ แต่ว่ากูดเบอร์รี่ที่เนี่ยเขาจะกรอบนะคะ ผิวเขาจะกรอบกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีเม็ด วันนี้ซาร่าจะชวนมาเก็บ ชวนไปเก็บ แล้วก็ปะมาตำกัน เป็นแทนมะยมนะเพื่อนๆ อร่อยมากซาร่าทำทุกปีนะ ปีหนึ่งเขาจะออกครั้งหนึ่งนะคะ ออกครั้งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยซาร่าก็จะตำตำโดยที่เหมือนตำมะยมเลยนะตำแบบไทยๆอะค่ะ ก็คือมีกุ้งแห้ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสดนะคะแน่แล้วก็ปรุงให้มันได้สามรสออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะนะแล้วก็ซาร่าก็จะพักใส่แพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็แช่ช่องฟิตเอาไว้ ถ้าเกิดเราไปแช่ช่องธรรมดานะ แช่ได้3วัน3วัน4วันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเกินกว่านั้นน่ะ เพราะเราใส่กุ้งแห้งไปด้วย เขาจะมีลาเร็วนะคะ เขาจะเสียเร็วพูดง่ายๆเถอะซาร่าก็เลยทุกปีต้องเก็บลูกเนี้ยเอาไว้ตำเสร็จแล้วก็ไปใส่ถุงพอกินนะคะ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแก้อยากนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแช่ช่องฟิตอยากกินเมื่อไหร่อยากกินเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆเมื่อไหร่นะคะ ก็เอาออกมากินได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวซาร่าไปพาไปเก็บกันนะนะคะเนาะแล้วเราไปเก็บกันนะคะอ้าวดูละค่ะ นี่นะกูดเบอร์รี่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนอะกูดเบอร์รี่นะเยอะแยะเลย เนี่ยซาร่าจะเก็บไปตำนะตำแทนมะยมได้นะคะ อร่อยนะ เปรี้ยวโอ้ยอร่อยกว่ามะยมอีกกับกรอบนะคะเนาะนี่นี่นี่เห็นไหมคะเนาะนะซาร่าจะชวนเก็บนะ แล้วเราไปตำกันเนาะเนาะนะคะเนาะเอาละค่ะเรามีสามต้นนะ นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ นี่ ดกนะ ใครจะมาเก็บมาบ้านซาร่าได้นะ โอ้ยเยอะแยะเลยนี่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 เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วเรามาดูอีกต้นหนึ่งเนาะโอ้ยเปรี้ยวปากนี่นะคะ เต็มต้นเลยเพื่อนๆ ดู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  นี่นี่นี่เต็มต้นเลยนะคะ นี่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  กูดเบอร์รี่เขาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ นี่เนาะอย่างนี้กำลังอร่อยนะเพื่อนๆ เนาะอร่อยมาเรามาเก็บกันเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เก็บกันนะคะ มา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 ซาร่าจะพาเก็บนะ เอาละค่ะมาเก็บกันเนาะนี่นะ ต้นเขาจะมีหนามหน่อยนะเพื่อนๆ นี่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 เห็นไหมคะ นี่เนาะ ต้นเขาจะมีหนามหน่อยนะ ระวังหนามหน่อยนะเขามีหนามหน่อย เราก็เก็บเลย โอ้ย ลูกกำลังน่ากินเลยนะคะ เนาะ เอ้ยหนาม มีหนามหน่อยนะ ต้องระวังนะคะ อุ้ยหนามเขาใหญ่ใช่อันนี้ ซาร่าเก็บกินทุกปีนะ แล้วก็เก็บไว้ตำนะ ตำทุกปีเลย นี่นี่ซาร่าจะให้ดู นี่ ลูกเขาเป็นอย่างนี้นะ นี่ นี่นะคะ ลูกเขาอย่างนี้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะ เห็นไหมนี่อาซาร่าขอเก็บก่อนนะ เนาะแล้วเราก็จะไปล้าง เก็บเสร็จแล้วเราล้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปตำให้ดูนะ นะคะ เพื่อนๆนี่ต้นมันเป็นอย่างนี้นะ อร่อย พูดแล้วเปรี้ยวปากดูสิ ซาร่าพูดแล้ว ซาร่าเปรี้ยวปาก อร่อยสุดๆเนี่ย ทุกปีต้องเก็บไว้เลย เนาะแล้วก็ดองไว้อีกนะซาร่าก็ดองไว้ทุกปีเหมือนกัน เก็บแล้วก็ดอง เจอใครก็แบบแจกเขามั่งให้เขากินมั่งดองนะคะ เดี๋ยวมากจะทำแจกเนาะ เพราะเราอยู่ว่างๆเราไม่มีอะไรทำแล้วก็เอานี่มาดองเล่น นะคะ มาซาร่าขอไปเก็บก่อนเนาะแล้วเราเดี๋ยวไปตำกันนะ เนาะนะคะ เอาละค่ะได้แล้วเนาะเราไปเก็บมาได้แล้วนะเสร็จแล้วซาร่าก็มาล้างนะคะล้างแล้วก็หั่นดูข้างในเขาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ข้างในเขาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยนะซาร่าล้างแล้วก็เลยเขาเป็นลูกกลมๆนะเวลาตำไปแล้วถ้าเกิดเราไม่ตัดอย่างนี้นะเพื่อนๆเราไม่ตัดอย่างนี้นะมันก็จะ ชื่ออะไรกระเด็นอะทั้งลูกอะกระเด็นกระดอนหมดไปเลยนะคะกว่าจะตำเสร็จอย่างนี้ซาร่าก็เลยเอาแบบง่ายๆนะคะ ว่า พูดไปคือน้ำลายไปขอโทษทีนะคะเพื่อนๆเนาะมัน นึกถึงรสชาติมันก็แซ่บอะนะคะแล้วก็ ส่วนผสมนะอันนี้กูดเบอร์รี่นะคือมะยมฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ซาร่าตำมาแล้วนะกุ้งแห้งนะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บเพชรบุรีนะ แล้วก็พริกจากสวนของปีที่แล้วนะคะพริกจากสวนซาร่าปลูกเองนะนี่จากสวนนะแต่มันไม่ค่อยเผ็ดหรอกเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เกลือ นะคะ มาเรามาตำกันเพื่อนๆมา แรกเลยเราก็ใส่พริกเลยนะ ใส่พริกไปเลยนะ อันนี้พริกของเราปลูกเองนะ คะนี่ใส่เท่านี้ก่อน นะคะแล้วเราก็ตำเลยเพื่อนๆตำเลยนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้ซาร่าตำเมื่อกี้ตำกุ้งแห้งไปนะคะ พริกเราก็ฉุนดีเหมือนกันนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมกันอย่างอื่นไหม เอาละค่ะ เริ่มแรกนะคะ เนาะเริ่มแรกเราก็ใส่นี่ไปเลยนะ คะ มือซาร่าล้างแล้วนะ ใส่ไปเลยเราใส่พริกแล้วเราก็ใส่นี่ไปเลย นะคะ กลิ่นเขายั่วยวนจริงนะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ตำเลยนะ ขอตำก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอตำก่อนนะคะ อ้าวเราได้ที่แล้วนะคะ เนาะ เราตำได้ที่แล้วนะเพื่อนๆเนาะ เราใส่ไอ้นี่เลยนะ ใส่กุ้งแห้งไปเลย นะ ใส่กุ้งแห้งไปเลยกุ้งแห้งเยอะ ใส่ไม่หมดนะคะ เราปรุงกันนะปรุงรสกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้น้ำตาลปี๊บเพชรนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันรสชาติไม่หวานเราเติมได้นะแต่ขอใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็เกลือเนาะ เกลือนะคะ ใส่ไปหน่อย เดี๋ยว ไงมาเพื่อนๆ เนาะซาร่าขอยืนเนาะ ให้เขาลงครกเนาะ เราก็ตำไปเลย อื้อหือ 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 กลิ่น โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล กลิ่นน้ำลายไหลจริงๆ อื้อหือ อ้าย ดูสิ ดูสิ เนาะ น้ำลายไหลจริงๆ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เนาะ ดูสิ น่ากินไหมคะ เนาะ น่ากินไหมเอ่ย เนาะ นะ เราเติมกุ้งแห้งไปอีกนิดนึง นะ อ่ะ ให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราปรุงชิมกันนะ น่ากินไหมคะ มา เดี๋ยวขอปรุงก่อนนะ เนาะ ก็ของก็ใส่เท่านี้นะคะ เนาะ มันก็ไม่มีอะไรยากนะคะ มา เดี๋ยวเจอกันเนาะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะ อร่อยอร่อยเนาะ ซาร่ากิน ลองกินแล้วเนาะ อร่อยมากนะคะ นี่ เพื่อนๆ กินคำโตๆ ไปเลยนะ เนี่ย คำโตๆ เลยนะ นะคะ แซ่บมาก ฟ้าก็ร้อง แดดก็ออก อากาศดีนะคะเพื่อนๆ นะ อากาศดี อากาศดีมาก แล้วก็ ดูสิคะ ถ้าเกิดคุณได้ลองเนาะ มา ดูกัน ดูกัน เนาะ เห็นไหม เนี่ย มะยมนะ มะยม มะยม ชื่อจริงๆ เขาชื่อกู๊ดเบอร์รี่นะคะ กู๊ดเบอร์รี่ แต่ว่าเขารสชาติเขาจะเหมือนมะยมเลย คือดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่มีเม็ดเหมือนมะยม มะยมมีเม็ดนะ อันนี้เขามีเม็ดแต่ว่าเม็ดอ่อนนะคะ มา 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 ดูเซ เปรี้ยวหวานเค็ม หอมกุ้งแห้งนะ กุ้งแห้งหอม โอ้ย เนาะ กินอีกเนาะ กินอีก ซาร่านั่งที่สวนหลังบ้านนะ แล้วตอนนี้ปลูกผักปลูกอะไรละ เดี๋ยวค่อยเอาอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูนะ พอดีซาร่าทำสวนเสร็จแล้วล่ะ เนาะ เรามาดูสวนกันดีกว่าไหม เนาะ ดูคร่าวๆเนาะ มาดูสวนกัน สวนหลังบ้านนะ เอาละค่ะ นี่สวนหลังบ้านเนาะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วนะ นี่ทางด้านข้างนะคะ นี่ เราทำเสร็จแล้วนะ นี่ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะล้างบันไดนะ เอาน้ำฉีดนะ อัดฉีดนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ตรงนี้เราก็ตัดจากมันรกๆนะ เราตัดให้เป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวที่เป็นตอๆเนี่ย เดี๋ยวเขาได้ฝนสองสามเที่ยวเนาะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเร็วเลยล่ะเพื่อนๆเนาะ นะคะ เอาละค่ะ ดูกันเนาะ เรามาชมดอกไม้กันนะ นี่ เรามาชมดอกไม้กันนะคะ นี่เห็นไหม นี่ดอกไม้เต็มเลย โอ้ นี่วัชพืช ดึงออกเนาะ ดึงออกนะ โอเค นะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูใกล้ๆกันนะคะ เนาะ เอาละค่ะ มาแล้วค่ะ คุณฝนมืดถือเลย โน่นโน่นโน่น เห็นไหม เขามาทางนู้นแล้ว เห็นไหมคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสวนดอกไม้เรา นี่ ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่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  เราตกแต่งเสร็จแล้วนะ อ่ะฮะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยไหมคะ นี่นะ สวนของเรา จากที่มีวัชพืชเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำ เอาดึงวัชพืชออกหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ฝนตกเดี๋ยวเขาก็มาใหม่นะ นะคะ นะ นี่สวนบ้านเราเนาะ ทางนี้ก็อีกด้านหนึ่ง อันนี้ที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ยที่เราไลฟ์เนาะ ครกยังอยู่เลยนะคะ นี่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  นี่ สวนเรานั่งหลังบ้านเนาะ นี่นะคะ ดูสวยไหมเอ่ย ฝนก็จะมาแล้วนะ น้ำตกก็ยังไม่ทำ ว่าจะทำจะทำก็ยังไม่เสร็จเนาะ ดูสิ นี่ อันนี้ปลูกต้นไม้นะ นะคะ อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะ ด้านข้างเนาะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างบ้าน นี่กุหลาบพันปี ปีนี้ไม่ดก ปีหน้าคงดกนะ นี่ สวยไหมคะ ดอกไม้เนาะ สวยนะ อือฮึ นี่ โอ้ นี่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  มา เดี๋ยวเราจบคลิปกันเนาะ เรามาดูเราจบคลิปกันนะคะ เนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ซาร่าขอไปอนุญาตกินก่อนนะ เนอะ กูดเบอร์รี่ โอ้ย อร่อย อร่อย แซ่บ เดี๋ยวจะนั่งกินอีก แล้วก็จะเก็บไว้ห่อเก็บไว้กินปีหน้า เดี๋ยวซาร่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนซาร่ามา เดี๋ยวซาร่าก็ต้องตำอีก ตำให้เขานะคะ ให้เขาจะเก็บไว้กินนะคะ เพราะว่าต้นอีกเหลือเยอะเลย เดี๋ยวช่วยกันเก็บนะคะ แล้วก็จะมาตำ อันนี้ซาร่าจะเก็บไว้กินนะ นะ นะ อร่อย อร่อยนะคะ อื้อหือ เปรี้ยวปากเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนาะ ก็จิ้มได้นะเพื่อนๆ จิ้มได้เนาะ นี่ น้ำปลาพริก คือไม่ใช่น้ำปลาพริกอะ น้ำตาล ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่พริกป่นเนาะ เนาะ อื้อหือ อ่ะ ขอกินนะ ชิม ชิมให้เพื่อนๆดูเนาะ ชิมให้เพื่อนๆดู อื้อหือ เดี๋ยวกัดดังกรอบเลย ลุง ไม่สะใจ อื้อหือ เนี่ย เนี่ย อื้อหือ มันไม่ได้เปรี้ยวแบบจี๊ดจ๊าดแบบมะม่วงเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ หรือว่ามะยมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันเปรี้ยวกลมกล่อม แต่มันออกเปรี้ยวนำแล้วมันกรอบนะคะ แล้วกินได้กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานออกเค็มนิดๆนะคะ หวานนำ แล้วก็ไอ้ลูกนี้เปรี้ยวนะ โอ้โห โอ้โห อร่อยนะ นั้นซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้ ซาร่าเยอรมันนะคะ เนาะ ไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ซาร่าทำอะไรไม่ดีไป ซาร่าขออภัยด้วยนะคะ นะ ตอนนี้ซาร่าก็จะขอไปกินต่อ แล้วก็นั่งข้างนอก ฝนมันร้องนะ ฟ้าร้อง ซาร่าก็เลยไม่อยากนั่งแล้วนะคะ นั้นซาร่าขอฝากนะคะ กดติดตามซาร่าเยอรมันนะคะ กดไลค์ให้ซาร่าด้วย สิ่งสำคัญช่วยดูคลิปของซาร่าและกดให้ซาร่าทีนะคะ นะ นั้นซาร่าขอลาก่อนนะคะ นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะ